โอ้โหกูโดนหลอกมาอีกแล้ว ทำกันได้จัด แม่ ลมเย็นเป็นสง่า นะตกปลาจริงๆ
มึงแทบมันเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเจ้า
เฮ้ยหน้าที่กูปล่อยไปกูไปเถอะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอด2 ชั่วโมงเต็มนะครับ จืด มับเขาให้ แล้วกดหยุดตรงไหนอะซ้ายหรือขวา ไอ้บาส กดหยุดตรงไหน
มึงก็ดูสิ
มันมี2 อันอะมันมีสี่เหลี่ยมกับฟันหนูอะ
ฟันหนูหยุด
แล้วสี่เหลี่ยมอะจบ
สี่เหลี่ยมคือจบการถ่าย
โอเค กราบขอบคุณ
สี่เหลี่ยมคือ standby ไว้อะแต่มันก็จะกินแบตเหมือนกับ ตอนที่ถ่ายนั่นแหละ
เหรอ
แค่น้อยกว่านิด
แล้วจะปิดวิดีโอจบวิดีโอเหมือนคนทั่วไปอะจบไปเฉยอะ ก็ตัดจบไปเลยแล้วค่อยถ่ายใหม่อะ
ก็กดสี่เหลี่ยมไง
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้างหมูเหรอ
เออ
เร็วเร็วเร็วได้ปลาเว้ย ได้ปลาได้ยังไง มีไปขอพี่เข้ามาใช่ไหมพวกมึงอะ มัน
แล้วเขาว่า
เกี่ยวหลังมาเลย ตัวใหญ่เชีย
ถ่ายทำเหี้ยอะไรใกล้ขนาดนั้น
อันนี้คืออาการอะไรได้แน่เหรอไอ้มือจับคันเบ็ด ได้แน่แน่ นี่ทำเซียนนี่กูดูพี่เขาดีกว่านี่ เซียนนี่เขานั่งท่านี้โว้ย ตะพานวัดสว่างอารมณ์ สวยงาม
นะครับ ฮะ เบาเหรอ
ปลาหรือเปล่า
ปลา ปลาโอ้โห
ปลานะครับ
ห่างแดงเริ่มเข้าแล้วครับผม
อืม
เอาละปั้นเหยื่อ ติดตามผลงานต่อไปนะครับ มีทอฟฟี่ไหม
กูให้มึงเปิดคลิป
สถานที่ สะพานวัดสว่างอารมณ์สิงห์บุรี ขาไปจากวัด ป่าออกมาจากวัด ของชอบพวกเราเลยนะครับทุกท่าน
มีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่มี ไม่ได้ปลาเนี่ย ใช่กินอะไรหวานๆดีกว่า ต้องกินกันหลายคนต้องทำดีๆ
ไม่น่าเลยชีวิตกู
แหละ เรื่องเป็นยังไงเล่าให้กูฟัง
ไม่เรื่องของมึงที่
ตีหนึ่งเหรอไปบ้านเพื่อนทำไมตีหนึ่งไปบ้านเพื่อนทำไม บอกกูสิตีหนึ่งไปบ้านเพื่อนทำไม
นี่พูดเรื่องของเราใช่ไหม
จะใช้คำว่าเราไม่ได้อย่าเอาผมไปเกี่ยวคนพวกนั้น
ต้องมีแน่ๆใช่ไหม
เงียบปิดเลย
ตีไม่ตีไม่ตีไม่
เฮ้ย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 ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอาเลยครับเอาแล้วครับ ติดหินค่อยๆ โชว์พุงทำไมโชว์พุงทำไม
สวัสดีครับ นานา นักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาที่หมายเดิมสิงห์บุรี
พ่อ
นะมากับเซียนบาสกับเซียนโจ้นะฮะ
ต้องมาอยู่แล้ว
ตัวละครลับ
เสียงอะไร กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่แต่มารอลุ้นนะฮะนะ แถวนี้เขาบอกว่าสวายเยอะ เราจะมาพิชิตด้วยหัวเชื้อนะบาสนะครับ
เราเป็นหนังผีดิ
เดี๋ยวเรามารอดูหัวเชื้อนะบาสกัน
นะบาท
มันจะได้ผลไหม ติดตามชมครับ
ส่วนที่อะไรนะบาทยังซื้อปลาแดกอยู่เลย
บรรยากาศที่คุ้นเคยเดิมๆ เฮ้ยเสียงอะไรดังแป๊ก ตัดเข้าโฆษณาไปเลย ครับคิมบอกว่าปลาเล็ก
ยัง มาพ้นหางแดงอยู่ ถ้ามันเบาๆ นี่มาครับผมอุ้ยกาแฟอุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิมคิมเร็ว ปล่อยปลาหลุดน้ำซะได้
โดดเลย
ไปเดี๋ยวกูปลดเองเอาปลาไปเก็บ ไหนมาโชว์ดิปลาอะไร
ปลาแปบ
แบบควายนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา
แบบนะ สวยนะเป็นปลาที่สวยเดี๋ยวถ้ารอดก็เราไปเลี้ยง
รอดยากว่ะ
โอเคครับ บรรยากาศตอนนี้ ต้องเงียบเหงา
เหยื่อสูตรใหม่
สูตรใหม่ แล้วยังไม่มีปลาข้าวนะ
เทพบรรทม เทพบรรทม บรรทมไปแล้ว
ปลูกเปได้ที่จะดี
ผูกเปได้ไอ้เหี้ยนะคงนอนไปแล้วล่ะ อ้าว
รอดูต่อไปครับเผื่อจะมีอะไรดีๆขึ้น แต่ในช่วงมันพักอยู่ ก็ไม่แน่
เดี๋ยวว่าแต่มันเลยกูก็จะพัก
ไม่เป็นไรรอดูต่อไป ลูกไม้อ่ะลูกไม้ เมื่อไหร่แค่นั้น
หลุดไปแล้วล่ะ ไม่ได้อะไร แถมติดอีกต่างหาก
เอ็ม ไอชิบหายเอ้ยแค่ตรงเนี้ย
อ้าวเรื่อง
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตก
เป็นไงบรรยากาศช่วงนี้
ต้องยอมรับว่าอากาศสิงห์บุรีเนี่ยค่อนข้างดีกว่าลพบุรีถึงแม้จะอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน คำคมอารมณ์ดี ใช่ไหม สิงห์บุรีนี่ก็ดีนะเมืองเขาเงียบดีเงียบกิ๊บ มีแต่เสียงสิบล้อเนี่ยจะหล่นสะพานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กูก็มานั่งใต้สะพานอีก ไหนอะฮะเมื่อกี้อะไรวิวอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรนะไอ้วิววิวเนี่ย เอาท่อออก
บอก
ท่อออกเผา
ท่อเผาท่อน้ำเผา
บอกออฟวาวไม่น่าใช่ว่ะ ฟิว กูละอยากทำบ้าง ใส่มอไซค์นะไม่ได้ใส่รถยนต์ไม่มีปัญญาซื้อรถยนต์ยังข่าว
นี่กูมาตกปลากูต้องมานั่งฟังเรื่องเล่าอะไรของมึงเนี่ย
เออน่าเหงาวะเด สุดเหงาลมโชยมะนาวสั่น
ไม่เป็นไรสำรวยมีตังค์
เลิกบ้าหีชีวิตดีๆจะกลับมา
ตูด เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ กอดิมึงยืดมาอย่างนั้นแล้วต้องกอไม่งั้นมันจะติด <laughs> กอมาเลยมันหลุดไปแล้ว
เข็ม ภาพเดิม บอกมันแล้วอย่าโยนตรงนี้ไอ้สัส กราบลาอุปสมบท
เหี้ยเอาเข็มไปคลิป
นะฮะวันนี้ก็ปิดคลิปลงไปนะครับ
ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร
ปลาที่ได้ก็
ไม่ได้อะไร
ใหญ่ก็มันก็ไม่ใหญ่นะแต่ว่าเป็นปลาเก็ตทั่วไป
ไม่ได้อะไร
มีคนมาตกเยอะมากนะฮะ
ไม่เยอะมีหน่อยเดียวไอ้เหี้ยไปพูดว่าเยอะ
บรรยากาศตอนตก ตกเยอะมาก
เป็นแสนเลยเหรอ
พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่เชื่อมัน
มึงพูดอะไรนะ
มันบ้าไอ้ห่าน
ไม่ได้แล้วกูไม่เป็น ปลาอะไรขึ้นมา
ไม่เกี่ยวกับมึง
ขอตีเบ็ด
ไม่ใช่มันม้วนตัวไป
หมุนตัวไอ้เหี้ยอะไร ว่ายน้ำท่าผีเสื้อละมั้ง
นี่ครับมาที่ได้มีน้องน้ำแข็งไปด้วย แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ ตึ๊ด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 
นะครับเดินทางกลับกันแล้วฮะ กลับกับเซียนบาสและเซียนโจ้นะวันนี้ปลาที่ได้ก็ ถือว่าโอเคใช่ไหม
โอเคที่แปลว่าตกลงอ่ะ กูจะมาลำบากทำไม สงสัยไหม ป้าบอกหอยพ่อไอ้เหี้ย
อย่าไปอย่าไปขอสุภาพหน่อย
อ๋อ
ด่าแบบสุภาพ
บ้าบอหอยพ่อไอ้เหี้ยครับ ได้เว้ยไง
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ช่องตะลุยลำน้ำก็ขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเย็นละ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าจะมาใหม่พร้อมกับเซียนโจ้และเซียนบาสนะครับ ขอบคุณมากครับผม
มึงลบกูออกจาก